มองพระเยซู พระเยซูเป็นขึ้นแล้ว คุณกำลังดำเนินชีวิตเหมือนกับว่า พระศพของพระเยซูยังถูกฝังไว้ในอุโมงค์อยู่หรือเปล่า คุณรู้ไหม สถานการณ์และสภาพจิตใจของสาวกเป็นอย่างไร หลังจากที่พระเยซูสิ้นพระชนม์บนกางเขน พวกเขาถูกความโศกเศร้า ความท้อแท้ และความหวาดกลัวครอบงำ บางทีพวกเขาอาจคาดหวังว่าพระเยซูจะเป็นกษัตริย์ที่จะมาร่วมชนชาติ และขับไล่ชาวโรมันผู้น่ารังเกียจที่เข้ามายึดครองประเทศของตน แต่การสิ้นพระชนม์ของพระเยซูก็ทำให้ความหวังเหล่านั้นสิ้นสุดลง พวกเขาอาจจะลืมหรือไม่เข้าใจพระสัญญาที่พระเยซูทรงให้ไว้ว่า พระองค์จะเป็นขึ้นมา ฟังนะ พวกเราจะขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็ม และบุตรมนุษย์จะถูกมอบไว้กับพวกหัวหน้าปุโรหิตและพวกธรรมจารย์ และพวกเขาจะลงโทษท่านถึงตาย ทั้งจะมอบตัวท่านไว้กับพวกต่างชาติ เพื่อให้เยาะเย้ย เฆี่ยนตี และตรึงไว้ที่กางเขน และวันที่สามจะเป็นขึ้นมาใหม่ มัทธิวบทที่ ยี่สิบ ข้อ สิบแปดถึงสิบเก้า เราอาจคิดว่าสาวกเหล่านี้ช่างน่าตำหนิจริงๆ ที่ไม่เชื่อในการตรัสของพระเยซู แต่เราทุกคนก็มีหลายครั้งเช่นกันที่ไม่เชื่อ หรือลืมไปว่าพระเจ้าได้ทรงสัญญาอะไรกับเราไปบ้าง เราบางคนยังดำเนินชีวิตเหมือนกับว่าพระเยซูยังคงอยู่ภายใต้อำนาจของความตาย ขอให้คำของทูตสวรรค์ที่กล่าวกับหญิงที่ไปเฝ้าพระศพของพระเยซูได้เตือนใจคุณ ชายสองคนนั้นจึงพูดกับพวกนางว่า พวกท่านแสวงหาคนเป็นในพวกคนตายทำไม พระองค์ไม่ได้อยู่ที่นี่แต่ทรงเป็นขึ้นมาแล้ว จงระลึกถึงคำที่พระองค์ตรัสกับพวกท่านขณะที่พระองค์ยังอยู่ในแคว้นกาลิลี ลูกาบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อ ห้าถึงหก จงทูลขอต่อพระเจ้าให้ทรงเปิดตาและหูฝ่ายวิญญาณของคุณ เพื่อให้คุณได้รู้จักและวางใจในพระสัญญาของพระองค์ในทุกวัน และดำเนินชีวิตที่เต็มไปด้วยชัยชนะเหนือความตาย อำนาจของบาป และความท้อแท้ใจ และความกลัวต่างๆ คุณคือการอัศจรรย์